Slowly kisses passing by the river.
เอาละครับผมกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์นิคนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับผมเราก็อยู่ในเกม Command and Conquer Red Alert 3 นั่นเองนะครับผมซึ่งในภาคนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นะครับผมเนื่องจาก
Construction complete. New construction options.
ปัจจัยหลาย ๆอย่างเลยนะครับผม เริ่มจากข้อหนึ่งก็คือน่าจะเป็นประเทศนะครับผมประเทศน้อยมากเลยนะครับผมให้มาอยู่
Construction complete.
3 ประเทศเองนะผู้ชม
Construction complete. New construction options.
จริงๆมันควรจะให้มาเยอะกว่านี้
Building.
นะครับผม ส่วนในเรื่องกราฟิกนี้มันก็สวยดีนะครับผมจารย์นิคชอบนะครับ เดี๋ยวเราเอาหมามา ดู
Construction complete.
Ready, sir. Where's the trouble?
โอเค
Building in progress.
เกมไวนิดนึง
Ready, sir. Where's the trouble?
Building.
นี่ครับผม เราต้องรีบสร้างก่อนนะครับ
Building.
What's the situation?
เหมือนจะมาได้2ทาง นะครับ
Ready, sir. Where's the trouble? On point.
ไปเอาฐานเข้าบ้านก่อน
Construction complete.
Ready, sir. Where's the trouble?
ต้องวางไว้ไกลๆหน่อยถามว่าทำไมถึงวางไว้ไกลเดี๋ยวโดนไอ้นี่อะไรวะดาวเทียมตกใส่ครับแตกเลย one shot one kill เลย
Ready, sir. Where's the trouble?
Building.
เรารีบสร้างไฟแป๊บหนึ่ง
Construction complete. Building. Building.
โอเคนะครับ
Right here.
ทางนี้ก็มาได้แต่ว่า
Insufficient funds.
ไม่มีอะไร ไม่น่าเป็นห่วง
Building.
โอเคนะครับ
Building. Construction complete.
โอเคตอนนี้เราค่อยๆขยายฐานไปนะครับสร้างโรงนี้เลยก็ได้
Building. Insufficient funds.
Peacekeeper ready for contact.
โอเคครับ ทหาร ก็มาเรื่อยๆเนาะ โอเคครับ
Construction complete.
โอเค เราสร้างนี้ไว้กันฐานนะครับผม อัพเลเวลก่อน โอเคนะครับ
On time as always.
Advanced aeronautics upgrade authorized.
อันนี้เป็นอุ๊ยลบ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 
Ready. Insufficient funds. A
Affirmative.
ดาวเทียมลูกเล็กมา
unit is under attack. Unit lost.
ไอ้น้อง ต้องดู
Select location.
น่าจะอยู่แถวนี้แหละ
Enemy units detected.
โอเคเจอศัตรูแล้ว ศัตรูโหมากันเรื่อยๆเลยท่านผู้ชม โอเคเราจะได้สร้างโรงแร่ไว้นะครับผม
Construction complete.
เฮ้ยรู้สึก แปลกๆแล้วแปลกๆ แล้ว
A unit is under attack.
โอเคนะครับสร้างรถถังไว้นะครับ
Insufficient funds.
เฮ้ยข้างหลังมันจะเจอศึก โอเค
On point.
ค่อยดีหน่อยนะครับที่เราสร้างไอ้นี่ไว้ท่านผู้ชม
Unit lost. Building. Construction complete.
They don't mean no harm. Let's get started.
อะไร
Our base is under attack.
ยิงแม่งเลย <laughs> ยิงแม่งเลย โอเคเราควรจะสร้าง Defense Bureau ได้แล้วครับ Defense Bureau มั่วมั่วมั่วเลย คนมั่วมั่วซั่วตัวเหล่งจริงครับท่านผู้ชม โอ้โหตอนนี้เหมือน ศัตรูก็บินวนอยู่นะครับ
Unit lost.
Fighter looking good.
Insufficient funds.
มันจะพยายามมาแอบหลอยบ้านเรา เราดูก่อนนะครับ เราควรจะเริ่มสร้างไอ้พวกนี้ได้แล้วท่านผู้ชม
Insufficient funds.
พวกโคโน่พวกอย่างเงี้ย ไฟฟ้าแล้วก็อะไรสักอย่างลืม โอเค หาโรงทหารก่อนครับอยู่ไหนวะ
Construction complete. Building.
แพงเหลือเกินอันนี้
Cancelled.
How's your day, sir? Prospector ready, sir.
Insufficient funds.
We'll need to deploy soon.
มีน้ำ <laughs> มีน้ำอีกแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่มีน้ำ
A unit is under attack. Chronosphere ready.
โอเค อุ้ยลบลบ
How are you? All right. In a jiffy. Plant the foot, will ya?
เนี่ยขยันวางเหลือเกินนะ
I'm here for you.
Building. Building in progress.
We're unarmed.
ปล่อยไว้เงี้ยซื้อมา 5,000
I'm all ears.
ซื้อมาโยนทิ้ง
Select target. Construction complete. A unit is under attack. Chronosphere ready. Select location. Enemy base detected. Select target.
เอ้าเดี๋ยวนะ โอ้ยผิดหลักสูตร เมื่อกี้ผิดหลักสูตรไปหน่อย
Whatever you need. Good as done.
A unit is under attack.
In a tick.
มา
Building.
ได้เวลาแล้ว
Lost. New construction options. Upgrade complete. Building. On hold. Cancelled.
โอ้ไอ้นี่ก็นะ สงสารมันจังเลย
Building.
Guardian tank awaiting deployment.
Insufficient funds.
How's your day, sir? Let's have a look around.
A unit is
อ้าวสวยแล้ว
Smoke?
Building.
Guardian tank awaiting deployment.
We've lost a collector. Insufficient funds. A unit is infected. Select target.
เอ้ยเกินเกิน
Attack.
อุ้ยดูดิโคตรเกรียนอ่ะแมงมุมอ่ะ
Insufficient funds.
ตอนนี้เราก็ส่งเครื่องบินรบไปแล้วกี่ลำสองลำ Sentry Bomber
A unit is under attack.
เอ้ามัน ไม่เหมือนกันนะเนี่ย
Unit lost.
สวยโอ้ยล่วงสองเลยท่านผู้ชม
Insufficient funds. On hold.
อ๋อถ้าอันเนี้ยดีกว่าเอ้ยเราซื้อคันนี้ดีกว่า
Cancelled. Building. Building.
เออซื้อคันนี้ดีกว่ามันเลือดมันเยอะด้วยมั้ง
I think we've been hit. Wilco. Let's give 'em what's coming to 'em. Clear. Coming through.
โอ้โหยิงยับเล
Insufficient funds.
ยได้เล่น พวกนี้ได้เล่น
Select target.
มารบกันหน่อยดีกว่ามั้ง
Proton collider ready.
มารบกันหน่อยดีกว่ามั้ง
Keeping the peace. On point.
เอ้าตายหมดแล้ว
Insufficient funds. Select target.
ได้เวลาทำลายกองทัพมัน
Where's the trouble?
อุ้ยยับยับยุยี่
A unit is under attack.
อุ้ยมาดิเออเอาเข้าไป
Ready, sir. Where's the trouble?
Surgical strike ready. Select target. Insufficient funds.
ทิ้งระเบิดอีกลูกนึงมาดิ
Ready, sir. Where's the trouble?
An ore mine is nearing depletion.
เหมือน ว่าเราก็เหมือนจะได้โดนดาวเทียมของมันบ้างนะแต่ว่ามันชอบเอาดาวเทียมมันอะ
On alert.
มาใส่พวกเราไง
Scanning perimeter. He's going down. Right here.
ช่วยมันยิงเหอะสงสารเนาะ
Technician buckled in.
สวย
Insufficient.
โอ้ตอนนี้การเงินแบบติดขัดมากเลยท่านผู้ชม จนแบบโคตรจน
Peacekeeper ready for contact.
สวย
Keeping the peace. Cleared for engagement.
Insufficient funds.
Undercover.
A unit is under attack.
Peacekeeper ready for contact.
การเงินนี่ ขัดสนจริงเชียว
Chronosphere ready.
โคโนสเปีย
Select target. Insufficient funds.
ลบลบลบก่อนลบก่อนลบก่อน เอ้า เอ้า เนี่ยมันชอบลงเงี้ยดาวเทียมมันไม่ลงใส่บ้านเราบอทมันกากเกิน
Insufficient funds.
ถ้ามันลงดาวเทียมใส่บ้านเรามีหวัง หัวยู่
On alert.
แล้วก็ว่าพวกเองรออะไรทำไมพวกเองไม่ถึงไม่ทำลายปะโท
Ready for
ไปไป ไป
Enemy building infiltrated.
Mirage tank operational.
Mirror Tank Operation ตอนนี้เราค่อยๆแบบเลาะทำลายแบบบ้านเล็กบ้านน้อยของมันครับ เราไม่ยึดละขี้เกียจ
Surgical strike ready. Cryoblast ready. A unit is under attack.
เฮ้ย ฉลาดอยู่นี่ว่ามีการหลบด้วย แต่ทำไมเงินเรามันน้อยจังนะผู้ชม ฮะ เงินเราน้อยน้อย
Insufficient funds.
เพราะอะไรวะเนี่ย เราซื้อของแพงใช่ปะ เงินเราเลยน้อยขนาดนี้เนี่ย มาแล้วเครื่องบินทิ้งระเบิดปุ๊บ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 
Put out those fires back there. Coming
โอ้โหล่วงอ่ะ
fine as cream gravy.
กลับบ้านไปก่อนเพื่อน
Insufficient funds.
They're counting on us, boys.
Select target.
ลงตรงไหนดี ครับ
Surveillance sweep ready. Insufficient funds.
ลงมาตรงนี้ละ
Surgical strike ready. Select target. A unit is under attack.
จัดไปน้อง แตกสอง การเงินหมดแล้วสินะ
Insufficient funds.
ทำไมรถถังเรามั่วกันจังอะ
Multi-gunner at your service.
ขยับมาได้แล้ว เพื่อนๆมากองทัพ
Orbital Defense Network confirmed.
อาจจะเป็นกองทัพที่เล็กนะฮะ
Ready to do what needs to be done.
ทำลาย
Insufficient funds. A unit is under attack.
คันนี้ไม่ไปกับเขาอีกอะ <sighs> เหนื่อยใจอ่ะพวกนี้จริงเชียว
Multi-gunner at your service.
มารวมตัวกันหน่อยนี่ เร็ว
Insufficient funds.
เก็บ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  สวย มารวมตัวรวมตัว เดี๋ยวเราดูไอ้นี่เราก่อน
Select target. Select target.
They're counting on us, boys.
A unit is under attack.
Lights. Heading over.
Insufficient funds.
Confirmed.
เฮ้ยกลับเลยเพื่อนกลับเลย
Roger that. At your service. Let's set her down.
โคตรชอบอ่ะ
We're connected. Updating position.
ทำลาย
Orbital Defense Network.
มาดิ ไอ้นี่ก็
Insufficient funds.
อยู่นี่แหละ ตัวเล็กๆกระจิ๋วเดียว
Unit lost.
Standing by.
Chronoswap ready. A unit is under attack.
บึ้มบึ้ มบึ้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 ม
Reloading, please wait. Locking coordinates.
At your service.
จัดไปค่อยๆทำลาย
Reloading, please wait.
อุ้ยโกงเกิน
Insufficient funds.
อุ้ยเกียน จัด
Orbital Defense Network. Scanning for reception.
เกียนจัดท่านผู้ชม
Surgical strike ready.
Anything else I can do for you? Athena Cannon. One moment, sir.
เอาโดนดูดเอา
Thank you. Please hold.
แตก
Scanning for reception. One moment, sir.
You called for the Mirage?
Call for fire.
Insufficient funds.
Got link check. Reloading. Please wait.
โอ้โคตรเจ๋ง โอ้ยหายตัว หายตัว
Select target.
ไอตัว
Insufficient funds.
ไอจบแล้วดิท่านผู้ชม บุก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 เลย
Keep still.
บุม
A unit is under attack.
ใครยังไม่หมดอัดต่อได้นะครับเครื่องบินทิ้งระเบิด มี bomber บึ้ม ทำลายเลยมา เอาให้หมด
Insufficient funds.
ยิงแม่งเลย มาเด้ เหลืออะไรอีกอะ บ้านไหนอะเฮ้ยงอกบ้านใหม่
Enemy engineer detected.
บ้านใหญ่แตกไอ้น้องโรงไฟฟ้าของเองพี่ขอแล้วนะ พี่หยามหยามแล้วกัน
Space cannons online too, sir.
พี่จะ จัดให้งามๆเลย
Insufficient funds.
จัดการเลยเพื่อน อุ้ย
You are victorious.
โอ้โห โหดเกินสุดยอดสุดยอด สุดจัด
What? You've never lost
อาเทนาแคนนอนหูก็โหดเกินลูกพี่สุดยอดโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมที่แวะเข้ามารับชมครับสวัสดีครับ